งานใช้กำลังอีกแล้ววันนี้ ทำการลือทำการมั่งครับ สวัสดีและกาทักทายพี่น้องครับยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลนำสิ่งทั้งแดนยูทูบและกระทั่งเพจครับ กลับผมใจหนุ่มต้นก้นบอกก็จากครับพี่น้องทักทายแล้วก็รายงานตัวครับ อยู่กับรถขวดเราเหมือนเดิมนะครับซานี่ เอส วาย หนึ่งสามห้าสี่ขีดสิบพี่น้อง ก็ control โดยจันแบตเหมือนเดิม คนเก่าคนเดิม <laughs> วันนี้ทำการ รื้อต้นไม้กอไผ่เอามางออกให้เบิด มางออกไป ยากที่น้ำตอนเจ เผานี่แหละบัดนี้ อันนี้นาป้านะครับ ก็ได้มางให้โอ้ พกขนาด พงโพดเดี๋ยวออกเบิด ระวังดากระวังดากงาไหม <laughs> ไปเบิ่งการมั่งครับ กอไผ่นี่กอไผ่ใหญ่ เอาไว้ก็ไม่ได้จักตอกเลยเอาออกรถ อ๋อเดี๋ยวเราจะทำการ รื้อนะครับ เอาลงให้เบิด ยามนั้นก็ไม่ได้ลงมากินนอยเพื่อดอก ยามนั้นก็มีแต่ข้าเจ้ามาซับเอา <laughs> มันหลายเจ้าของกับผู้ใดย่างผ่านก็ซับเอาซับเอา เจ้าของมากเห็นแต่ต่อมันแหละ ทำการมั่งออกครับ เอาไว้ก็บ่ได้เข้าครับ เพราะว่า มันเป็นโฮมไผ่ หาเขาก็บ่มี เขาบ่งามนะครับแต่ว่าบ่มีหมากผมผมก็งงคือกัน สุย <laughs> เริ่มการงัดก่อน โอ้ เอาออกหวังว่าพี่นาครับหวังว่าพี่นาจะได้เข้าหลายกว่าเก่า <laughs> อีกกอครับ โอ้ อันนี้กอไผ่ใหญ่ เอาไว้ก็ บ่ค่อยได้ใช้ประโยชน์เลยพี่น้อง ในสมัยก่อนนี่ ผู้เฒ่าเพิ่นเอาไว้ถ้า จักตอกนะครับ โอ้ แต่ว่าคู่มือนี่ก็ มันสิบ่ได้ใช้งาน เอาไว้ก็มีน้ำครับ เออ ย่ำมาดำหน้าย่ำมาเกี่ยวเขาเนี่ยก็ว่าส้นเหยียบน้ำไปละ <laughs> ทำการเอาออกซะก่อน แต่ว่าคันพูดเขาเดี๋ยวใส่ประโยชน์เนี่ยก็โอ้น่าเสียดายนะครับ น่าเสียดายอยู่ ไม่ได้ใส่ประโยชน์นะครับแต่ว่าเฮาก็ บ่ได้ใส่เนาะบอกให้ผู้ใดมาตัดเอาก็บ่มาจักเทื่อ บอกว่าผู้ใดว่างก็มาเอาเด้อมาเอาเด้อก็บ่ได้มานะครับอันนี้หน้าหน้าป่าเจ้าของนี่ล่ะที่นั่นเฮ็ดให้เพิ่น แต่ผมสิตัดเอาไปไว้ก็จักจะเอาไปหยัง <laughs> โอ้เอาว่ากันไปพี่น้อง ว่ากันไปเฮ็ดกันไป ใส่เวลาโดนมาไหนเอาจัดเบิ้ง กอไผ่ใหญ่นี่ถือว่า บ่คือกอไผ่หน่อยนะครับบ่คือกอไผ่ไร่นี่ครับเป็นพวกไอ้กอไผ่ไร่ทั้งคางนี่ งัดงัดหากล่มเลยก็ได้นะครับอันนี้มันก็งัดหากล่มก็ยากแน่มันต้นสูงนะครับ ก็ต้องทำการ เอาลงทีละ สองสามต้นนะครับ คอยดึงคอยลากลง โอ้โอ้ ดากยกดากยก ย่ามเกี่ยวเขาย่ามสิเกี่ยวเขาพี่น้องคนก็ย่างหลายหลายก็ขึ้นไฟ เต็มมันก็มาไต่นกแน่หน้าแน่ไต่ เออไต่ปูไต่ปลาแน่นะครับมองนี้ แต่ว่ามาเบิ่งแล้วก็โอ้ <laughs> หลอดเต็มมาเนี่ย โอ้เลยว่ามันมั่วสุมเนี่ย ไปทำการมางออกแล้วมันแปลนรถนี่สิบ่ได้ย่าง แต่บ่ได้มาไต่ดู เศร้าไต่ <laughs> บางเทื่อมาไต่เฮาก็บ่ได้ว่าดอกนะครับ บางเทื่อก็ย่างเหยียบปลาเขาแน่ ต้นเขาล้มเบิด อ่ะบรรยากาศดีครับพี่น้องมื้อนี้ บรรยากาศดีที่บ้านเรานะครับมื้อนี้อยู่ที่บ้านนากระแซงครับบ้านนากระแซงตำบลนากระแซงอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีครับ เบิ่งจานแบตทำการตะคุบครับ ตะคุบกอไผ่ โอ้ไงกับว่าไง โอ้ หักพับลง เอาลงอีก ปั๊บเรียบร้อย เป็นอันสำเร็จ ดึงแต่หากมันออกมานี่ ถึงรถจะคันเล็กแต่ก็ใจใหญ่อยู่ทำการมั่งก่อไฟทำการ เด็ดมาโอ้แต่สามปีแล้วรถคันนี้นะครับสามปีนี่ก็ เหลืออีกปีหนึ่งครับสำหรับงวด สู่กันอีกต่อไปพี่น้อง สงกรานต์ปีหน้าพุ่นละยังสิเบิดงวด เบิดงวดแล้วก็จังสิเอ้า หายใจโล่งขึ้นก็เก่าจังหน่อยครับ งานมีก็เฮ็ดบ่มีก็ <laughs> แต่เป็นเหมือนปีนี้เนี่ยโอ้ยรอดยากผู้ใดก็ได้ ไปแก้เลยเป็นโคตรหลายๆหมองหลายๆบอลก็ คุยกัน ยากอยู่นะครับยากอยู่ เสร็จเรียบร้อยสำหรับจานแบตหรือกอไผ่ครับ อ่าอุ้มมาอุ้มมา วางไว้นี่ วางไว้ข้างนอกรอทำการเผาครับ แห้งปั๊บกับเผาโลดมานี่ จะไปจงมัน ต้องเหลือมันไว้ <laughs> เอาฝากพี่น้องกดติดตามให้น้ำเนียนะครับในช่องอุบลดั้มซิ่งเด้อบ่ว่าจะทาง YouTube หรือทางเพจครับพี่น้อง คลิปนี้ก็เสียลาพาจากพี่น้องคือเก่านะครับเจอกันคลิปต่อไปครับ โชคดีไม่ใช่อำลาพาจากครับพี่น้องไปแล้วครับสวัสดีครับ